ค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมนะคะ และที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ค่ะ ก็คือโรงเก็บไม้ไผ่ของเราค่ะ มาดูกันสิคะว่าวันนี้น้องๆอาสาสมัครมาทำอะไรที่โรงไม้ไผ่ที่นี่ค่ะ
บอกบอกที่ว่าฉันฝันไปหรือเปล่า จากที่เคยเหงาวันนี้ได้กอดและมีเธออยู่ใกล้ๆห่าง แค่ในนาทีนี้เหมือนมีบางอย่างที่เริ่มทำให้ฉันได้มั่นใจกว่าที่เคยรู้สึกลึกๆกับใคร รู้ตัวหรือเปล่า เธอสวยเกินกว่า ที่ฉันจะปล่อยรักเราให้ห่างให้เธอรู้ว่าวันนี้ที่เคยได้มีมา แต่วันนี้มีเธอคนดีได้มากกว่า วันที่มีแต่เราไม่มีใคร ถ้าอยากรู้มันดียังไงไม่ต้องเขินแค่หลับตาฉันจะพาเข้าไป หากหากมีวันไหนที่เธอไม่อยู่ อยากให้เธอรู้ว่าทุกทุกๆวันฉันมีเธออยู่ในใจตลอด แค่ได้อยู่ตรงนี้และมีเธอกอด ไม่ว่ามันจะหนาวสักเท่าไร กอดของเธอยังอุ่นและนุ่มกว่าใคร รู้ตัวหรือเปล่า เธอสวยเกินกว่า
ไม่รับบุญเหรอครับ เห็นคนอื่นเขารับบุญกันแล้วเนี่ยไม่รับบุญ
อ๋อเพิ่งรับบุญเข็นโอ่งเมื่อกี้อะค่ะ
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างครับ
แตกค่ะ ก็ก็ความสวยอะนะ
ความสวยอะนะ
ความสวยอะนะ ก็มาทำให้โอ่งแตกอะคิดดูดิเอออายทำไมอะ
นะครับ ก่อนไปนะครับ เดี๋ยวขอสามคำสำหรับวันนี้ครับ
สามคำวันนี้นะคะ สวยโอ่งแตก
สวยโอ่งแตก
แตก
คิดเลยไปไม่เคยถูก เก็บอาการไว้แต่ว่าใจเสียเลยคุยไม่เคยถูก แต่อยากให้รู้ว่ามันชอบคิดเลยไปไม่เคยถูก อาจทำมันเฉยแต่ว่าใจเสียเลยคุยไม่เคยถูก แต่อยากให้รู้ว่ามันชอบเธอ ชอบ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 เธอ เธอ เธอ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 
Like it.
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่าง แค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบแล้วทุกอย่าง อู้ทำทุกวันที่มีงดงามด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทางอ่าอ่าอ่าแค่เธออยู่ข้างๆอ่าอ่าก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนของฉันสวยงามอ่าอ่าอ่าในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้ งก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ที่นี่คือโลกอีกใบ ที่นี่จะไม่มีใคร แค่เธอกับฉันที่รู้ว่าโลกนี้ เป็นยังไง อู้ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง
นะครับ ตอนนี้นะครับเราอาจจะเห็นซาเล้งข้างหน้าของเรานะครับ ไปไหนแล้วอ้าวเลี้ยวนึกว่าจะมาตรงนี้ครับดู เป็น เป็นความสุขของเด็กกรุงเทพนะครับ ที่ได้มานั่งอะไรบ้านนอกบ้านนอกแบบนี้นะครับ
เด้อ
ก็ตอนจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้ครับ ก็คือว่าโอ่งมันแตก
สวยโอ่งแตก
อันนี้สวยแบบโอ่งไม่แตกค่ะโอ่งพี่ไม่แตก
ครับ เดี๋ยวเราจะมา เก็บซากศพโอ่งกันนะครับ ยกสแลนให้ นี่นะครับ จะเป็นงานของ อุบาสกเอ้ย งานนี้นะครับจะเป็นงานอุบาสิกาเท่านั้นนะครับ ในการใช้แรงงาน ส่วนอุบาสกก็นะครับ ก็อาจจะไปเตรียมพวกดอกไม้ไปเตรียม อุบาสกจะไปทำกับข้าวนะครับ อย่างที่เห็นกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาขนเศษหญ้าค่ะ ที่ศูนย์นครปฐมค่ะ ลองดูนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนไหนคะ ดูดูหน้าคนเข็นด้วยค่ะ เรามีสมาชิกกันกี่คน
เยอะมาก
วันนี้ ค่ะ พูดอะไรต่อวะ เอานะคะ เรามาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ทีมวัดเราต้องกลับแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
อะไรเนี่ย เก็บมาเก็บเลย เก็บเก็บก่อน ยังไม่ถึงเวลามาเก็บ
ชื่อรูมูมูนะคะ วันนี้มาที่ สวนสัตว์เชียงใหม่ วันนี้มาเที่ยวที่นครปฐมเห็นอะไรที่แปลกตาไปเนี่ย วันนี้จะได้กินยาแล้วนะกินเต็มเต็ม
จะแอบไปดูคนนี้กันนะครับว่า นะครับเขาจะมีอะไรพูดกับเราไหมครับ เราจะย่องกันไปแบบเงียบๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แอล ยุ่งอยู่ไหมครับ นะครับ นะครับ สโลแกนของรายการก็คือถึงเรายุ่งเราก็จะกวนประสาทไปเรื่อยๆนะครับ ในตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่ครับพี่แอล เกมอะไรครับบอกหน่อยครับ
เก็บผ้าระบายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เสียงดังฟังชัดนะครับเอาตากล้องหนีไปไหนมาได้ก่อน นะครับ ไหนวันนี้ไหนโชว์รอยยิ้มอันขาวสะอาดให้กับกล้องหน่อยครับ ชาร์จสายปิ๊ง คือจะบอกง่ายๆว่า เอาหน้ามากๆครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอยครับ
วันนี้อยู่แผนกอะไรครับ
แก้วกล้าตะวันครับ
กอง
รักษาบรรยากาศครับ
วัด
วัดธรรมกายครับ
อยู่โรงเรียน
ศรีวิชัยวิทยาครับ
ม
มหกครับ
สาย
วิทย์คณิตครับ
ครูชื่อ
ครูชื่อครูโสภิดาครับ
พ่อแม่ชื่อ
ไม่รู้ครับ
<laughs> อ่ะล้อเล่นนะครับเมื่อกี้นะครับให้โชว์สเต็ปจราจรให้ดูหน่อยนะครับ หนึ่งสเต็ป สเต็ปโบกรถครับ โอเคครับ คนหน้าตาดีของกองรักษาบรรยากาศเราไม่ถ้าไม่ดีเราไม่ถามครับ สวัสดีครับ มองหากล้องหน่อยครับ
ไหนคะก็
อยู่นู่นฮะ
สวัสดีค่ะ
โบกมือโบกมือหน่อยครับ ชื่ออะไรครับวันนี้
ชื่อชื่อหนิงค่ะไม่ได้ชื่อมูมูแล้วนะ
ดูฝั่งดูกล้องสิ
อ้าวชื่อมูมูเหมือนเดิม
ชื่ออะไรนะครับ
มูมูค่ะมูมู
วันนี้อยู่แผนกอะไรครับ
อยู่นี้อยู่ดูแลไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ไม่ใช่แผนกที่วัดอะครับ
อ๋ออยู่แก้วสว่างค่ะ
อ๋อ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะเค็มอร่อยค่ะ
วันนี้กินอะไรไปบ้างครับสำหรับตอนกลางวันฮะ
วันนี้กินทุกอย่างเลยค่ะมีทุกร้านกินทุกร้านค่ะ
แล้ว